สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้แนนอยู่ที่วัดแขกสีลมนะคะ วันนี้แนนจะมามูค่ะ เพื่อความปังนะคะ เดี๋ยวเราไปซื้อดอกไม้ก่อนชีวิตเราทำงานเนี่ยเราต้องมูค่ะ ก่อนอื่นเริ่มซื้อดอกไม้ก่อนเลยนะคะ ขอบคุณขอบคุณค่ะ ดอกบัวเท่าไหร่อะคะ เอาดอกบัวด้วยค่ะ ขอบคุณขอบคุณนะคะ ซื้อดอกไม้เรียบร้อยแล้ว แล้วก็ด้านในเขาบังคับให้ใส่แมสด้วยนะ โชคดีที่พี่ร้านดอกไม้เขาบอกเรา เราก็เลยได้แมสมานะคะ เดี๋ยวเราเดินเข้าไปว่าข้างข้างในน่าจะไม่ได้ให้ถ่ายรูป แต่ว่าเดี๋ยวแนนจะเข้าไปไหว้พระก่อนแล้วเดี๋ยวเราออกมาเจอกันนะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะทุกคนเดี๋ยวเราไปหาของกินกันดีกว่า ที่นี่นะคะมีของกินให้กินเนี่ยเยอะมากเลย แต่ว่าก่อนอื่นที่เรามาวัดแขกนะ เราจะต้องไปซื้ออะไรก่อนรู้ไหมขนมปังอาม่าไป ร้านนี้ค่ะอามาเบเกอรี่ถ้าเกิดว่าใครมาไหว้วัดแขกนะ ก็ซื้อต้องแวะซื้อขนมปังร้านนี้นะคะ เอาอันนี้กล่องหนึ่งค่ะ
ได้ค่ะร้อยยี่สิบค่ะทอนแปดสิบนะคะ
ขอบคุณค่ะ
อะไรดีคะ
ก็คือได้ขนมปังสังขยาแล้วนะคะ ตอนนี้ก็เดี๋ยวไปเดินหาอะไรกินดีกว่า ยังไม่รู้ว่าจะกินอะไรดีนะ แต่ว่าคิดว่าถ้าเดินไปเรื่อยๆ ก็น่าจะมีร้านอาหารให้กิน ร้านนี้ก็น่ากินนะ แต่เดี๋ยวเดินไปดูอีกนิดนึง ไม่แน่ใจข้างหน้ามันจะมีอะไรให้กินอีกอะ โอเคทุกคนอันนี้ชื่อว่าร้านป๋ายนต์นะคะ เป็นแบบเหมือนจะเป็นเมนูแจ่วฮ้อนแล้วก็มีพวกแบบคอหมูย่างมีอะไรอย่างเงี้ย ราคาโอเคเลย มีแบบว่ากุ้งดองน้ำปลาปูดองอะไรอย่างงี้ด้วยนะ เมนูน่ากินมาก เจอละไปร้านนี้ดีกว่า อยู่ตรง ซอยสีลมสิบสามแต่เขาบอกว่าให้เข้าไปในเนี้ย เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่า มีไก่หมุนด้วย เอารถมาได้เลยค่ะ มีที่จอดรถ เดี๋ยวเราสั่งตำไทยตำหลวงพระบางแล้วก็เอา เอาอันนี้ด้วยดีกว่า ยำคอหมูย่าง เอาคอหมูย่างด้วยดีกว่า แล้วก็เอาจุ่ม <laughs> เยอะไปปะแจ่วฮ้อนแจ่วฮ้อนหมูหนึ่ง แล้วก็เอานี่ด้วย กุ้งดองจิ๊บโอเคทุกคนได้ละวิมีข้างหลังด้วยโอเคเมื่อกี้เราสั่งน้ำลำไยไป ดูน้ำลำไย <laughs> ลำไยพูนๆค่ะอืมชื่นใจอ่ะคือร้านนะบรรยากาศดีมากทุกคน เพราะว่าคือตอนเย็นนะเหมือนเขาจะมีร้านข้างนอกเป็น outdoor นะ เหมือนร้านหมูกระทะอ่ะ คือเรามาตอนช่วงบ่ายเราก็เลยคิดว่านั่งข้างในดีกว่านะคะ มาแล้วหนึ่ง คือส้มตำ สั่งตำมาสองตำเลยอ่ะ <laughs> อันนี้คือตำไทยนะคะ ให้ดูตำไทย เริ่มกลัวแล้วว่า เริ่มกลัวว่าจะกินหมดหรือเปล่าแจ่วฮ้อนของเขาคือน้ำมันจะหลุดออกแบบเป็นเหมือนต้มแซ่บหรือเปล่านะ ชิมก่อนอืมอร่อยมาก บอกไม่ถูกอะแต่ว่าเป็นแบบเหมือนต้มเหมือนต้มแบบเผ็ดเผ็ดเปรี้ยวๆหวานหวานรสชาติคือจัดจ้านมากนะคะ อันเนี้ยคือเลิศเลิศจริงๆตำหลวงพระบางใส่ปลาร้าด้วย ชอบแจ่วฮ้อนมาก <laughs> รู้สึกสดชื่นขึ้นมาเลยอ่ะคือนี่ก็คือหมูสามชั้นทอดน้ำปลานะคะอืมดีอ่ะอืมฟังจากเสียงอร่อยมากบิ๊กเบิ้ม อืม เราไม่เหนียวเลยอ่ะ อร่อย ชอบมาก ทำเพิ่มอ่ะ คือ เดินจากวัดแขกมาไม่กี่เมตรเองนะคะ ก็จะเจอร้านนี้เลย คือแนนอะตัวแนนอะแนนไม่ได้คิดว่าร้านเขาจะใหญ่แล้วก็แบบนั่งสบายขนาดนี้นะ อันนี้คือบรรยากาศดี คือตอนเย็นอ่ะน่าจะมีแบบลานหมูกระทะข้างนอกด้วยเพราะว่าข้างหน้าเขาเป็นสวน แต่ว่าเราเข้ามานั่งข้างใน คือตอนนี้อากาศมันยังแบบมันยังร้อนอยู่ ก็เลยนั่งห้องห้องห้องแอร์ดีกว่า ถ้าใครแบบว่าทำงานออฟฟิศอยู่แถวๆนี้แล้วอยากจะแบบว่าเลิกงานอยากจะมา hang out อ่ะ ก็คือที่นี่เขาเปิดนะคะ มีคราฟต์เบียร์ขาย เหมือนเป็นลานแบบ แล้วก็นั่งจุ่มหมูจุ่มอะไรอย่างเงี้ยไปก็โอเคเลย อร่อย เดี๋ยวขอตัวไปกินข้าวก่อนนะคะ ตอนนี้ก็คือหยุดไม่ได้ละ อร่อยทุกอย่าง ค่ะทุกคนวันนี้นะคะแนนก็ได้มามูนะที่วัดแขกสีลมนะคะ ก็คือเป็นความเชื่อของแนนเองนะคะ คือการมามูไหว้พระแม่อุมาเทวี แล้วก็พระแม่ลักษมีที่วัดแขกเนี่ยจะทำให้แนนรู้สึกว่าเออแนนขอเรื่องงานเรื่องเงินนะแล้วแนนประสบความสำเร็จนะคะ ก็คือวัดแขกเนี่ยเป็นศูนย์รวมเลย ก็คือใครอยากจะมาไหว้พระแม่อุมาเทวี พระแม่ลักษมี พระศิวะ หรือว่าพระพิฆเนศเนี่ยก็คือที่นี่มีครบจบในที่เดียวเลยนะคะแล้วก็เดินทางสะดวกลงสถานีช่องนนทรีนะเดินเอาไม่ไกลหรือว่าถ้าใครขี้เกียจเดินก็นั่งวินมอไซค์ก็ได้นะคะสำหรับของแนนเนี่ยแนนจะชอบไปซื้อพวงมาลัยข้างหน้าเออเราก็เอาเข้าไปไหว้เขาข้างในแต่ว่าข้างในเขาก็จะมีชุดชุดแบบชุดไหว้ขายอยู่แล้วแหละชุดละหนึ่งร้อยกับหกสิบเป็นชุดเล็กหกสิบชุดใหญ่เขาก็จะมีแบบน้ำมันตะเกียงมีอะไรอย่างเงี้ยเราก็แบบสะเดาะเคราะห์อะไรอย่างเงี้ยไปได้นะคะใครอยากมาขอพรอยากมาขอเรื่องงานความรักอะไรอย่างงี้ก็สามารถมาได้ที่วัดแขกสีลมมาขอกับพระแม่อุมาเทวีแล้วก็พระแม่ลักษมีนะคะแล้วก็ร้านนี้ บังเอิญเจอก็คือดีมากๆคือเดินมาประมาณจากวัดแขกอะข้ามถนนมาเลย เลยขนมปังอามามานิดหน่อยแล้วก็เขาก็จะมีป้ายนะเขียนว่าป๋ายนต์แจ่วฮ้อนตอนแรกอะคือเข้าใจว่าจะเป็นแบบตึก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 ห้องแถวอะไรปกติอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าย่านนี้มันจะไม่ค่อยมีร้านที่แบบเป็นเป็นร้านจริงจังเท่าไหร่ใช่ไหมปรากฏว่าเดินเข้ามาในซอยก็มีที่จอดรถมีลาน outdoor แล้วก็ข้างในร้านก็จะมีเป็นห้องแอร์แล้วก็มีบาร์ข้างหลังด้วยนะทุกคนคือเป็นสถานที่ hang out ได้เลยสำหรับใครที่เลิกงานตอนเย็นๆแล้วก็อยากจะมาปาร์ตี้อยากจะมาสังสรรค์กับเพื่อนอย่างเงี้ยก็คือที่นี่ก็คือมีบาร์มีคราฟต์เบียร์ขายนะคะแล้วก็อาหารหลากหลายนะเราเราแบบ จะบอกว่าราคา เมื่อเมื่อเมื่อเช้าคือหิวจนหน้ามืดมากๆทุกคนคือเห็นราคาส้มตำไทยอะราคาหกสิบบาทเราก็เข้าใจว่ามันจะเป็นจานเล็กใช่ไหมเราก็เลยสั่งมาสองตำจ้ะตำไทยกับตำหลวงพระบาง นี่ค่ะ จานเท่านี้ <laughs> อันเนี้ยร้อยหนึ่งนะแต่คือแบบใหญ่มากใหญ่ทานไม่หมดอะส้มตำไทยก็คือจานใหญ่เหมือนกันคือวู่วามไงพอเห็นราคามันคือราคาประมาณเนี้ยมันก็ต้องเข้าใจว่าจานมันจะเล็กใช่ปะแต่ปรากฏว่าใหญ่ยักษ์มาหมดเลยทุกอย่างนะคะที่ชอบเลยอ่ะจริงๆเลยอ่ะคือจุ่มอันเนี้ย มันเป็นจุ่มแบบเหมือนเขาเรียกว่าอะไรนะจุ่มแซบเหรอมันจะมีแจ่วฮ้อนกับจุ่มอีกอันนึงอ่ะคือแนนไม่ได้สั่งแจ่วฮ้อนมาถ้าใครไม่ชอบทานเผ็ดก็สามารถบอกเขาลดเผ็ดได้นะแต่ว่าจริงๆทุกอย่างคือนัวมากเข้มข้น ชอบมากๆค่ะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะแนนก็ต้องขอตัวลาไปก่อนถ้าเกิดว่าใครชอบคอนเทนต์ในวันนี้ก็สามารถที่จะคอมเมนต์บอกแนนได้นะคะแล้วก็ถ้าเกิดว่าใครอยากให้แนนไปไหนทำอะไรก็สามารถที่จะแนะนำแนนได้เช่นกันนะคะแนนจะเข้าไปตอบคอมเมนต์ของเพื่อนๆทุกๆคนเลยนะคะแล้วยังไงเดี๋ยวเรามาเจอกันคลิปหน้านะคะฝากกดไลค์แล้วก็กดแชร์ให้แนนด้วยเป็นกำลังใจให้แนนด้วยนะคะแล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะสำหรับวันนี้บ๊ายบายค่ะ